สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการ์ดเก่งนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็คือ cartesia นั่นเองนะครับผม cartesia นะครับอาจจะเป็นทางรอดเดียวของ deck Tearlaments ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมกันนะครับ โดย อ่าเกี่ยวกับตัว cartesia เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะมองว่ามันจะคล้ายๆกับช่วง Yu-Gi-Oh News Card ไหมนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่นะครับ เกี่ยวกับตัวช่อง Yu-Gi-Oh News Card เนี่ย ผมจะทำเกี่ยวกับการ์ดใหม่ที่ผมชื่นชอบนะครับ แต่ว่าตัว cartesia เองนั้นออกมานานแล้วนะครับผม ซึ่งตัว cartesia นะครับผมเป็นการ์ดที่มีเอฟเฟกต์นะครับเกี่ยวกับ theme fusion นะครับ ช่วย support theme fusion นั่นเองนะครับผม ก็เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์ที่บอกว่าถ้าหากว่าเราควบคุมนะครับอ่า Florence of Albus ในหลุมนะครับ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้ครับ และข้อที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยก็คือ มันบอกว่า ถ้ามันอยู่บนสนามนะครับ ในช่วง main phase จะมีเอฟเฟกต์แบบคลิกครับผม สามารถ ฟิวชั่นนะครับ เป็น monster fusion level แปด หรือมากกว่านะครับ โดยใช้วัตถุดิบจากมือหรือ สนามนะครับผม ในการทำวัตถุดิบฟิวชั่น และยังมีอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าหากว่าใบนี้นะครับอยู่ในสุสานและใน turn นั้นนะครับมี monster fusion ตกหลุม สามารถเก็บใบนี้ขึ้นมือได้ด้วยนั่นเองครับ ถัดมานะครับผม เจ้าตัว cartesia เนี่ยนะครับ จะมีการวางจำหน่ายในบล็อกนี้นะครับผม ก็คือ Dark Wing Blast นั่นเองนะครับ เพิ่งออกมาได้สักพักใหญ่ๆนี่เองนั่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยมีบทบาทครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตัวทีม Tearlaments นะครับ มีการฟิวชั่นโดยใช้ตัวของมันเองเป็นหลัก และยังมีการโม่ที่ค่อนข้างดุดันนะครับผม ทำให้มันติดฟิวชั่นได้ง่ายโดยแทบ โดยแทบที่จะไม่จำเป็นต้องใช้ตัว cartesia เลยนะครับ แถมทีมอัลบัสก็โดน limit จนลดน้อยลงทุกทีทุกทีนะครับทำให้โอกาสที่จะนำไปผสมกันเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสติดได้น้อยยิ่งขึ้นนะครับ แม้ว่า deck ทีมอัลบัสจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ แต่ตัวอัลบัสเองไม่เก่งมากครับ เพราะว่าตัวอัลบัสจะต้องรอให้อีกฝ่ายมี monster บนสนามนะครับ มันถึงจะสามารถลงไปฟิวชั่นกับอีกฝ่ายได้ แถมยังต้องทิ้งมือเพิ่มด้วยอีกหนึ่งใบต่างหากนะครับ ส่วนมากแล้วที่เขาค่อนข้างใส่เล่นกัน จะใช้มาเป็นวัตถุดิบนะครับของ Branded Fusion นั่นเองครับ เพราะว่าตัวฟิวชั่นของทีมอัลบัสมันค่อนข้างเก่งนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมว่า Cartesia จะต้องมีบทบาทมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ในเมื่อพูดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ผมจะมีดิกอ่าขอครับ deck list นะครับผม ที่จะนำเสนอเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองนะอ่ามาดูในส่วนของ deck list ตัวนี้กันนะครับ โอเคครับผม ก็ความเก่งของ Cartesia นะครับ จริงๆมันเหมือนกับรายการโชว์ deck list เลยนี่หว่าใช่ไหมครับ จริงๆมันไม่ใช่นะครับทุกคนครับ ผมต้องการที่จะสื่อว่าเออไอ้ Cartesia นี่มันเก่งมากแค่ไหนนะครับผม มันไม่ใช่รายการ deck list นะครับ ไม่ใช่แน่นอนครับหยอกๆนะครับ ก็จริงๆผมจะมาพูดถึง Cartesia แต่ว่าเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพประกอบเลยหยิบ deck list ที่เพิ่งจัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับตัว deck list นี้แล้วนะครับ มีใบที่ค่อนข้างจะสามารถต่อก๊อกได้นะครับผม และยังมีใบที่ช่วย search หา Cartesia ได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งธีมหลักของ deck นี้นะครับ จะเป็นการตั้งบอร์ดด้วยวินด้าครับ แถมยังมีการเรียกตัวฟิวชั่นอีกหลายๆ รูปแบบนะครับ มาบนสนาม แต่เนื่องจากว่าตัว Tearlaments ที่โดน limit ไป ถามว่าจะเก่งพอๆกับ deck นี้ไหมบอกเลยว่า Tearlaments เมื่อก่อนนั้นเก่งกว่าและโหดกว่ามากครับ แต่เนื่องจากหาทางรอดให้กับทีมมันจำเป็นจะต้องผสมเพื่อให้มันเนี่ยสามารถเล่นต่อไปได้นั่นเอง นี่เลยเป็นธีมที่ผมรวมเอา สาม ธีมหลักๆครับ ก็คือ Exchange Spirit นะครับผม แล้วก็มี Tearlaments นะครับ Shadow นะครับผมเป็นหลักครับ โดยจะมีการ์ดที่ run ด้วยตัว Cartesia นะครับผม จะมีใบเก่งๆที่เพื่อนๆเห็นในภาพก็คือ Branded in High Spirit นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวใบนี้นะครับมีเอฟเฟกที่จะช่วยหา Cartesia ครับ โดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้บอกว่าสามารถสั่งใช้งานนะครับ จากนั้นให้โชว์ monster นะครับผมฟิวชั่นที่มี Attack สองพันห้าร้อย นะครับผม หรือ Defense นะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำ monster ที่โชว์จากมือนะครับผม ทิ้งลงสุสานนะครับผม แล้วก็ search การ์ดที่ชื่อว่า Florence of Albus หรือการ์ดที่มีการกล่าวถึงนะครับผมในเทคขึ้นมือนั่นเอง และยังมีเอฟเฟกที่เก่งนะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน ถ้าใน end phase มี monster fusion ตกหลุมนะครับ จะสามารถเพิ่มการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมือนะครับ นี่คือความเก่งของตัว Branded High Spirit นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเกี่ยวกับธีมตัวนี้นะครับ จากที่กล่าวถึง Branded in High Spirit นะครับ มันสามารถเล่นคู่กับการ์ดหลาย ๆ ใบในธีม deck นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการ ทิ้งนะครับผม ตัว เคเรกอากิโดนะครับ หรือตัว Exchange Spirit ใบอื่นนะครับ หรือ Shadow หรือว่า Tearlaments ครับผม คือมันค่อนข้างที่จะทิ้งการ์ดได้หลากหลายใบนะครับผม และจะเกิดเอฟเฟกต์นะครับในหลุมต่อเนื่องทำให้มันสามารถเล่น run combo โดยที่มันไม่กระทบกันนั่นเองนะครับผม และ ตัว cartesia นะครับ จะเป็นการ์ดนะครับ monster เผ่าแสงนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกเอฟเฟกไป มันสามารถฟิวชั่นกับธีม Shaddoll ได้ด้วยนะครับทำให้มันเรียก Construct โดยใช้การ์ดสองใบนั่นก็คืออตัว Shaddoll กับ ตัว cartesia นะครับ หรือจะใช้ cartesia ฟิวชั่นกับ monster Tearlaments ก็ได้เช่นกันนะครับทำให้เราสามารถ เรียก monster fusion เก่งๆ จาก Extra Deck ได้นะครับผม หลักๆนะครับก็จะเป็นหาการ์ดที่ชื่อ Shadow Look นะครับใบกับดักต่อเนื่อง ซึ่งจะสามารถตั้งบอร์ดเวนด้าพร้อมกับสามารถส่ง monster นะครับของอีกฝ่ายลงสุสานได้อีกด้วย นั่นคือความเก่งของการ์ดกับดักใบนี้นั่นเองนะครับ และยังมีการใส่ King of the Swamp นะครับเพื่อที่จะให้ทีม Tearlaments สามารถฟิวชั่นเป็นใบเก่งๆ อย่างกาฟาหรือว่า Tearlaments รูดูคารอสนะครับหรือ คาเลโดฮาร์ดได้นั่นเองนะครับผม และ เกี่ยวกับ side deck นะครับ ก็มีการใส่ใบที่ค่อนข้างเก่งนะครับ อ่า และก็จะมีใบ ที่แปลกเข้ามาด้วยนั่นก็คือไวรัสนะครับผม ซึ่ง ไวรัสเนี่ย จะเป็นใบที่สามารถ sac มอนธาตุมืดนะครับ แล้วก็ตรวจดูเวทหรือว่ากับดักนะครับ ให้เราประกาศหนึ่งอย่างแล้วก็ทำลายทิ้งสาม turn แล้วก็เช็คนะครับผมใบที่จั่วถ้าเจอใบที่เราประกาศก็ทำลายทิ้งได้เลย เนื่องจากว่าเป็นธีมที่สามารถอัญเชิญฟิวชั่นได้ง่ายนะครับ ผมเลยเลือกที่จะใส่ใบนี้เข้ามานะครับ โดย ส่วนรวมของ cartesia เนี่ยนะครับผมกับ deck นี้นะครับ ผมมองว่ามัน relate กันมาก แล้วก็เพื่อนๆนะครับสามารถลองเล่นแล้วก็จัดตามตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับ หากว่าเล่นแล้วชอบอย่างไรเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมนะครับผมที่ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเกี่ยวกับการ์ด cartesia ก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ส่วน decklist เพื่อนๆอาจจะสามารถเพิ่มเติมไปต่อเนื่องกันได้นะครับ มันยังสามารถไปอยู่กับหลายๆ deck ไม่ว่าจะเป็น Branded Despia หรือว่าทีมอัลบัตนะครับที่ค่อนข้างยอดนิยมอยู่ แม้ว่าตัวฟิวชั่นขออภัยครับ แม้ว่าใบฟิวชั่น นะครับอ่า Branded Fusion เหลือหนึ่งใบก็ตาม ผมมองว่ามันมีโอกาสที่ยังสามารถผสมกันได้อยู่นะครับ เดี๋ยววาเลสอื่นๆนะครับ หรือ อ่าตัว deck ฟิวชั่นธีมอื่นนะครับ ที่สามารถผสม cartesia หรือว่ามีโอกาส ที่ผมจะนำมานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Branded Despia ไหมก็ตาม เดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปนะครับ ผมแยกให้เพื่อนๆได้ดูแนวทางกันนะครับ ให้มันหลากหลายและก็สอดคล้องกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ